วันนี้ ผมขอลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาคนที่2และคืนอำนาจให้กับสภาผู้แทนราษฎรในการสรรหาผู้ที่มีความเหมาะสมในการที่จะมาทำหน้าที่นี้ต่อไป
เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ วันที่ 19 มิถุนายน 2568 นายภราดร ปริศนานันทกุล รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 และสสจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทย ได้ประกาศยื่นหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งรองประธาน โดยมีผลทันทีในวันนี้ค่ะ และหลังจากพรรคภูมิใจไทยค่ะ ได้ออกแถลงการไปเมื่อวานนี้ วันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาว่ากรรมการบริหารพรรคมีมติให้พรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล และรัฐมนตรีของพรรคทุกคนได้ส่งใบลาออกต่อนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนเช่นเดียวกันค่ะ นายภราดรให้เหตุผลสำหรับการลาออก ระบุว่าจากที่ทุกคนได้ทราบถึงเหตุผลสถานการณ์ทางการเมือง โดยพรรคของเราไปเป็นเสียงข้างน้อย เป็นฝ่ายค้าน ตนจึงขอลาออก เพื่อจะไปทำหน้าที่ร่วมกันกับเพื่อนสมาชิกพรรคภูมิใจไทย ในฐานะสสฝ่ายค้าน จริงๆตามกฎหมายก็ไม่ได้ห้ามตำแหน่งประธาน หรือรองประธานสภาจากฝ่ายค้านต้องลาออก แต่ว่าต้องขอชี้แจงเหตุผลให้ประชาชนทุกคนได้ทราบ ตนมาจากเสียงข้างมากจากฝั่งของรัฐบาล หรือได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนี้ด้วยเสียงส่วนใหญ่ของสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้นในวันนี้สถานะของพรรคภูมิใจไทยมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไม่ได้ร่วมอยู่ในรัฐบาลแล้วด้วยมารยาททางการเมืองตนจึงตัดสินใจขอลาออกและคืนอำนาจให้สภาผู้แทนราษฎรได้มีโอกาสตัดสินใจเลือกรองประธานคนใหม่ด้วยมติเสียงข้างมากจากอีกฟากฝั่งค่ะและพร้อมย้ำว่าจะทำหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านอย่างเข้มแข็งและสสของพรรคภูมิใจไทยต่อไปค่ะขอบคุณคลิปจาก Facebook ภราดร ปริศนานันทกุล ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN